ลำไยเมื่อ 7 ปีที่แล้วได้ค่าตัว 2,000 บาท เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่หลายคนรู้จักดีสำหรับลูกทุ่งสาวลำไย วัยเพียง 23 ปี ซึ่งเจ้าตัวโด่งดังและเป็นที่รู้จักมาจากเพลงผู้สาวขาเลาะ จากนั้นก็โลดแล่นอยู่ในวงการมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง ละคร ภาพยนตร์ โฆษณา พรีเซนเตอร์ ช่วงนี้เธอฮอตและปังไม่ไหวแล้ว ล่าสุดประจักษ์ชัย ไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลงดังก็ได้โพสต์ภาพย้อนความทรงจำ 7 ปีก่อน พร้อมระบุข้อความว่าวันนี้เมื่อ 7 ปีที่แล้ว เส้นทางสายไหก่อกำเนิดลำไยไหทองคำ เริ่มเดินสายค่าตัว 2,500 ถึง 3,000 บาท รถพาลัดเลาะไปกับรถเชฟ ตอนนั้นยังไม่มีซิงเกิลแรกเลย ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา ลำไยค่อยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าจะดีขึ้นต่อไปในอนาคตอีกแน่นอน ไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนชื่นชม หากย้อนกลับไปลำไยมีชื่อเสียงมาจากเพลงผู้สาวขาเลาะที่แต่งโดยอาร์มชุติมา ซึ่งเป็นเพลงหมอลำสนุกๆ มีเนื้อหาพูดถึงสาวๆที่ชอบเที่ยวลันลา นอกจากเนื้อเพลงจะเป็นภาษาอีสานแท้แล้ว ดนตรียังเป็นแบบหมอลำสไตล์เร็กเก้ มีความแปลกใหม่ ส่งผลให้เพลงนี้ติดหูคนฟังได้อย่างง่ายดาย แถมยังทำสถิติทะลุ 200 ล้านวิวในเวลาแค่ครึ่งปี ทำให้ชื่อของลำไยเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ปัจจุบันเธอโด่งดังสุดๆ และมีผลงานมากมาย